นี่นะคะหน่องก็จัดการนะคะ เลาะเอาผิวมะกรูดออกมานะคะ ทั้งหมดแล้วนะคะ ที่เราซื้อมาทั้งหมดสามพาวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถือว่าเยอะนะ เอ่อส่วนเมล็ดเนี่ยหน่องยัง หน่องยังสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็จะมาแชร์เรื่องราวของมะกรูดนะคะ ลูกมะกรูดนะคะ อันนี้ไว้จะเป็นเดือนละ มันจะมีลูกที่เขาไม่โอเคนะ เดี๋ยวน้องจะแยกออกนะคะ เราจะ เเราจะเก็บเปลือกเขาไว้ทำพริกแกงนะคะ หน่องก็จะ เนี่ยค่ะ จะหั่นนะคะ อันนี้หน่องล้างแล้วก็ผึ่งเอาไว้แล้วนะ เราก็จะหั่นนะคะ เก็บเฉพาะผิวมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเราจะจับแช่แข็ง ทีนี้หน่องก็จะให้เพื่อนๆดูว่ามะกรูดเนี่ยที่หน่องซื้อมาเขามีเมล็ดนะคะ เราจะบอกวิธีที่เราจะเก็บเมล็ดเอาไว้ปลูกนะคะในปีหน้านะคะ เนี่ยค่ะใช้มีดคมๆนะคะ ปาดเอาแต่ผิวมะกรูดนะคะ เวลาเราทำพริกแกงนะคะ ปั่นเองหรือตำเองอ่ะมันจะได้รสชาติที่ดี อร่อยแล้วก็หอมกว่านะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงมันจะมันจะสดมันจะถึงกว่านะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีเอ่อเขาเรียกว่าเมล็ดเนาะเราจะเก็บเมล็ดเขา เอาไว้เอ่อ เพาะอ่ะนะ หน่องก็จะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ หน่องทำไว้ละเมื่อวานนะคะ หน่องทำไว้เมล็ด หนึ่งลูกนะคะ เห็นไหม เขาจะแห้งเลยค่ะ แห้งแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้หน่องก็จะแยกไว้นะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกระดาษตัวนี้นะคะ กระดาษ เอ่อ paper towel เนี่ยนะคะ หน่องก็จะแยกเอาไว้ เอ่อ หนึ่งลูกนะคะ ก็จะแยก ทีนี้เราจะพยายามดึงเราจะไม่เราจะไม่ให้เอ่อตัว เมล็ดมะกรูดนะคะ โดนมีดนะคะ ผ่านี่ค่ะ เม็ดเยอะมาก คือเจ้าเนี้ยที่หน่องสั่งซื้อมาเนี่ยเขา เขาเป็นมะกรูดจากจากต้นที่แบบว่าต้นแม่พันธุ์ที่ เขาเป็นมะกรูดที่เพาะจากเมล็ดนะนะคะ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีเมล็ดก็คือไม่ใช่เป็นลูกมะกรูดที่มาจากประเภทที่เขาตอนตอนกิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาเยอะเลยเห็นไหม เมล็ดเยอะมากๆนะหน่องก็จะแงะ เดี๋ยวน้องจะเก็บ เก็บผึ่งไว้นะคะ ก็ เราจะเก็บเอาไว้เพาะกันได้อีกในปีหน้านะคะ อย่างปีนี้นะหน่องก็มีมะกรูดร่วมร้อยต้นแล้วมันก็เยอะแล้วนะคะ เราจะเก็บเมล็ดเขาไว้ เนี่ยค่ะ เยอะเลยลูกนึงเนี่ยแบบเยอะมากๆ ซึ่งเออ เราก็ต้องไปลุ้นเอาว่าเมล็ดไหนสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะจะต้อง ก็คือหน่องไม่ได้คัดนะส่วนใหญ่หน่องก็ถ้าเม็ดเล็กจริงๆนะหน่องก็จะดึงแยกออกเลยนะคะ อย่างอันเนี้ย อันเนี้ยนะคะ เมล็ดเขาก็คือเยอะมากๆอะถ้าเทียบกับที่หน่องเคยซื้อเมื่อครั้งแรกๆนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ ถ้าจะเพาะแบบเมล็ดสดมันก็ได้นะ แต่หน่องไม่มีที่แล้วไง แล้วก็ไม่มีที่จะเก็บ นี่ค่ะ นี่ก็ เห็นไหมหนึ่งลูกนะคะ ได้เยอะมาก มีเมล็ดที่สมบูรณ์ด้วยนะคะ ดูเลยค่ะ มีเมล็ดที่สมบูรณ์ด้วย หน่องก็จะผึ่งเขาไว้นะคะ นี่นะคะ กลิ่นยังหอมอยู่นะคะ ก็วางข้างนอกไว้เป็นเดือนเลยค่ะ เปลือกมะกรูดนะคะ เราจะตากแห้งก็ได้ แต่หน่องหน่องขอเลือกวิธีเก็บแช่ในช่องแข็งนะคะ จะดีกว่า เพราะว่าเวลาเราเอามาปรุงเอ่อพริกแกงนะคะ มันก็จะมันก็จะปั่นตำได้ง่ายมากกว่า เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาแต่ผิวออกมา เดี๋ยวน้องให้เพื่อนๆดูอีกลูกหนึ่งนะคะ ใครที่เอ่อได้มะกรูดนะคะ สั่งซื้อมาจากต่างรัฐ <laughs> กลิ่นหอมมาก มากๆเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้พอได้แบบนี้แล้วก็ทำแบบเดิมค่ะ กลิ่นรุนแรงมาก หน่องก็จะผ่าเล็กน้อยค่ะ ผ่าแบบว่าให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ให้แหวะออกมาได้ คือเราจะไม่ไม่ให้เมล็ดเขาเสียหายนะคะ อันนี้น้ำเยอะมาก <laughs> ลูกนี้น้ำเยอะ โอ้ เสียดายน้ำเหมือนกัน อืม เมล็ดเขาเยอะมากๆเลยอ่ะ อืม นี่นะคะ ถ้าเราผ่าครึ่งไปเลยอ่ะ มันจะเมล็ด เมล็ดเขาจะเสีย มันก็จะถูกตัด ตัดครึ่ง อืม คุ้มมากเลย หน่องซื้อมาพาวละแปดเหรียญนะคะ แม่ค้าเขาขาย เอ่อ ส่งมาจากต่างรัฐนะคะ เนี่ยค่ะ โห เมล็ดใหญ่มาก ลูกนี้เมล็ดใหญ่มากๆ หั่นไส้กลาง <laughs> แต่ว่าเราจะกลัวที่ว่ามันจะไปไปบาดเมล็ดอื่นเขาขาด อ่ะ ได้แล้วค่ะ กลิ่นแบบสุดๆ น้ำมะกรูดเนี่ยมันจะทำพวกแกงเทโพนะคะ หรือไม่ก็น้ำยาน้ำพริกอะไรพวกนี้ อืม โอ้ แงะไว้ก่อนเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยค่อยไป ค่อยไปแยกถ้าเราไม่อยากได้เมล็ดเล็กๆรีบๆรีบๆเนี่ยมันก็คือเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์นะคะ น่าจะหมดละอ่ะยังมีอีก เนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวน้องขอตัวไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้เมล็ดมะกรูดสักเท่าไหร่นะคะ เยอะหรือน้อยขนาดไหนนะคะ แต่ว่ามันคุ้มเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ เมล็ดมะกรูดนะคะ เขามีการขายเขานับเมล็ดขายกันเลยนะ คือเขาขายกันแบบ ก็คือขายเป็นราคาค่างวดเลยแหละว่าง่ายๆ เพราะว่ามันหายากนะคะ แล้วหน่องเองก็เก็บไว้เองก็คือเก็บไว้ปลูกนั่นแหละ อ่ะ เยอะเลยแหละ อันนี้ลูกนี้หนึ่งลูกนะคะ เยอะมาก แล้วมันเก็บไว้ได้นานนะคะ อย่างรุ่นแรกที่หน่องปลูกมะกรูดเนี่ยเมล็ดของหน่องเก่าเก็บเลยนะคะ สองปี นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองดูสิ มีอีกไหม อ่ะ มีเล็กๆน้อยๆ อ่ะ ได้แล้วค่ะ ก็ทีนี้หน่องก็จะต้องผึ่งเขาก็คือแยก แยกให้เขาแห้ง เนี่ยค่ะ มาอยู่ <laughs> มาอยู่อเมริกานะ จากที่ไม่เคยทำอะไร ไม่เคยเป็นเรื่องเพาะปลูกก็เป็น ไม่เคยปลูกต้นมะกรูดก็ปลูกได้ <laughs> ขึ้น เอ่อ เลี้ยงได้ไม่ตาย ก็เราต้องหากิจกรรมทำนะ ไม่งั้นเราจะเครียดแบบว่า คือบางคนเป็นแบบว่าโรคคิดถึงบ้านโฮมซิกใช่ไหมหน่องไม่เป็นเลยนะ ตั้งแต่มาอยู่ เอ่อ หน่องมาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ช่วงปลายปีนะคะ ไม่มีคำนี้สำหรับหน่องเลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลยนะคะ อีกหนึ่งลูกนะคะ หน่องก็จะทำแบบนี้เอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายกันนะคะ ว่าเราได้เมล็ดมะกรูดสักเท่าไหร่กันนะคะ จากมะกรูดที่หน่องซื้อมาทั้งหมดสามพาวนะคะ นี่นะคะ หน่องก็จัดการนะคะเลาะเอาผิวมะกรูดออกมานะคะ ทั้งหมดแล้วนะคะ ที่เราซื้อมาทั้งหมดสามพาวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถือว่าเยอะนะ เอ่อ ส่วนเมล็ดเนี่ย หน่องยัง หน่องยังแคะไม่หมด แกะไม่หมดนะคะ ก็ได้ไม่น้อยเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องทำต่อพรุ่งนี้เนาะ วันนี้ก็เมื่อยล้าแล้ว แบบว่ามันมีอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่หน่องเลาะเอาไว้ มันจะเจ็บนิ้วเจ็บมือนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ ก็สิบกว่าลูกนะคะ เดี๋ยวน้องค่อยมาเลาะต่อพรุ่งนี้ ทีนี้เอ่อส่วนที่เราจะเก็บนะคะ เราก็จะเก็บตัว เอ่อเปลือกมะกรูดนะคะ เก็บไว้ใช้ได้นานๆนะคะ หน่องก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งกำมือนะคะ ใส่ไว้เลยอะค่ะ ในกล่องแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ช่องแช่แข็งนะคะ ก็เป็นวิธีเก็บที่ดีที่สุดนะคะ แบบที่เราเก็บรากผักชีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพอเราจะตำพริกแกงนะคะ เราก็เอาออกมาค่ะ ก็ เรียกว่า เขาเก็บได้นานนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ใช้วิธีนี้แหละ ตู้แช่แข็งนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะสำคัญมากๆ เพราะว่า จำเป็นมาจำเป็นมากๆนะคะ ในการเก็บอาหาร นะคะ อย่างอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารปรุงสุกแล้วหรือว่า ส่วนผสมต่างๆที่จำเป็นจะต้องแช่แข็งไว้ก่อนที่จะนำมาปรุงนะ อย่างเจ้าเปลือกผิวมะกรูดอันนี้นะคะ นี่นะคะหน่องก็จะเก็บแบบนี้ค่ะ กลิ่นหอมมากแล้วก็ติดมือแบบติดเยอะมากเลยอะ่ะ กลิ่นแรงมากขนาดหน่องวางไว้เป็นเดือนนะ แล้วข้อดีของการที่วางทิ้งไว้นะคะ เวลาเราแงะ นะคะ อย่างหนึ่งนะคะ ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าเวลาเราแงะเมล็ดนะ มันจะแงะง่ายนะ แล้วก็ตัวเมล็ดเนี่ยเขาก็จะไม่เป็นเมือก ไม่ต้องไปล้างนะคะ อย่างรอบแรกที่หน่องเคยแกะ เมล็ดมะกรูดนะ เขายังสดอยู่ คือลูกมะกรูดยังยังไม่ผิวแห้งเท่าไหร่นะ หน่องก็จะแกะออกมาแล้วตอนนั้นเนี่ย ต้องล้างนะคะ ล้างเมือกออก นานมากก็คือใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะอะ ก็จะเสียเวลา เดี๋ยวหน่อง อันนี้หน่องชุดนี้หน่องจะแยกไว้หน่อย เพราะว่าเวลาเราจะมาตำพริกพริกแกงนะหน่องก็จะออกมาประมาณสักถุงนึงก็ถือว่าตำได้เยอะแล้วล่ะ ก็จะแยกไว้แบบนี้นะคะ ชุดสุดท้าย ใส่ถุงไว้ ให้หมด ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็การเก็บผิวมะกรูดนะคะ ให้สดนานก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะ อาศัยตู้แช่แข็งนะคะ นี่นะคะหน่องก็ จะปิด ฝาแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเก็บตู้แช่แข็งนะคะ เราไว้ข้างล่าง ที่บ้านหน่องก็จะต้องมีตู้แช่แข็ง <laughs> สอง สองตู้นะคะ ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับของที่ทำให้ลูกค้ากับของที่เรา กินเองนะ นี่นะคะ เยอะมาก เดี๋ยวเรารอให้เขาแห้งแล้วเราค่อยเก็บนะคะ โอเค วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีอะไรดีๆหน่องก็จะมาแชร์มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วละค่ะ บ๊ายบายค่ะ